คนเฮาเกิดมาเนาะเห็นเขามีชีวิตดี ก็อยากเป็นคือเขาเด้ ในทั้งๆที่ว่าความรู้ความสามารถของเจ้าของบ่คือเขา อาตมาก็มีนิทานอีกเรื่องหนึ่งมาเว้าสู่ฟัง กบอยากเกิดใหม่ว่าซั่นเด้ ชื่อเรื่องมัน มันมีกบอยู่ตัวหนึ่ง เที่ยวตวัดกินแมลงอยู่หนองน้ำ รู้สึกเบื่อเด้ ในการตวัดกินแมลงไปวันๆ กบตัวนั้นก็กระโดดออกจากหนองน้ำไปวัด ไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังออกบิณฑบาต เห็นชาวบ้านนี่ เอาข้าวใส่บาตรให้พระรูปนั้น กบก็มีความคิดเด้ เอ๊ะ พระนี่สำบายเว้ย ย่างอยู่ซื่อๆก็มีคนเอาข้าวมาสู่กิน เฮาอยากเกิดเป็นพระ ว่าซั่นเด้ว่า กบว่า กบก็มีความคึกคะนองอยากเกิดเป็นพระ หลังจากพระบิณฑบาตเสร็จแล้ว ฉันข้าวเสร็จแล้วก็มีเด็กวัดหลายคนแล่นมา เอาพาข้าวจากพระรูปนั้น กบตัวนั้นก็เลยคิดใหม่ เอ๊ะ เกิดเป็นเด็กวัดนี่เว้ย สำบาย ผู้บางคนก็นอนตื่นสวยได้ เอาวะ เกิดเป็นเด็กวัดนี่ละ มันจั่งได้กินแบบบ่ต้องเฮ็ดงานหลาย ว่าซั่นเด้ว่า หลังจากเด็กวัดกินอิ่มแล้ว เด็กวัดก็โกยเศษอาหารทั้งเบิดนี่มาใส่ชามให้หมากิน หมาหลายตัวก็พากันกุลีกุจอมากินข้าวในชามนั่น กบก็คิดใหม่เด้บัดทีนี้ เอ๊ะ หมาก็อยู่ซื่อๆ มีหน้าที่บ่หลายเว้ย มีแต่เห่า มีแต่หอน เอาวะ เกิดเป็นหมานี่ล่ะสำบาย ว่าซั่นเด้ว่า กบก็เลยอยากเกิดเป็นหมา หลังจากที่หมากินข้าวอิ่มแล้วก็พากันแล่นไปอยู่ผู้ละมุม เพื่อเฝ้าวัดต่อไป ก็มีแมลงกลุ่มหนึ่งเป็นแมงวัน แล่นมาตอมอาหาร กบก็คิดใหม่เด้ เอ๊ะ อยากเป็นแมลงวัน เป็นหมายังได้เห่าได้หอน ยังได้เฝ้าวัด แมลงวันนี่บ่มีหน้าที่อิหยัง มีแต่กินกับนอน เอาวะ เกิดไปเป็นแมงวันนี่ล่ะสำบาย ว่าซั่นเด้ว่า กบคิดได้ไปสักพักหนึ่ง สัญชาตญาณของกบก็เลยเกิดขึ้น ตวัดกินแมลงพึบ ว่าซั่นเด้ว่า มันก็เลยเฮ็ดให้กบนี่คิดได้ เอ เฮานั่งอยู่หนองน้ำ เฮาก็นั่งอยู่ซื่อๆ ให้แมลงมันเข้ามา แล้วเฮาก็ตวัดแมลงกิน โตเฮาก็สำบายอยู่ตั๊ว ว่าซั่นเด้ว่า หลังจากนั้นมากบก็เลยเลิกคิดสิเป็นนั่นสิเป็นนี่ เป็นโตของเจ้าของนี่ดีที่สุด